สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ที่ประชุมคณะกรรมการคุรุสภาอนุมัติผลการสรรหารองเลขาธิการคุรุสภา ได้ผลระพีและสุดานั่งเก้าอี้รองเลขาธิการคุรุสภาค่ะ นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวภายหลังการประชุมคณะกรรมการคุรุสภาว่าที่ประชุมได้หารือถึงการสรรหารองเลขาธิการคุรุสภาเพราะขณะนี้คุรุสภาได้ดรอมรวรรณวีรธรรมโมเป็นเลขาธิการคุรุสภาแล้วดังนั้นเพื่อให้การขับเคลื่อนงานของคุรุสภามีประสิทธิภาพและทำงานได้อย่างเต็มรูปแบบที่ประชุมคุรุสภาจึงมีมติเลือกผู้ช่วยศาสตราจารย์พลระพีทุมมาพันธ์เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และนางสุดาสุขอ่ำบุคลากรของกระทรวงศึกษาธิการให้ดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการคุรุสภาโดยมีนายทีพวังคนันเป็นประธานคณะอนุกรรมการสรรหาทั้งนี้การดำเนินการสรรหารองเลขาธิการคุรุสภานั้นได้มีการตั้งคณะอนุกรรมการสรรหาตามกรอบเกณฑ์การสรรหามีการให้คะแนนด้านองค์ความรู้ประสบการณ์และการแสดงวิสัยทัศน์ซึ่งคณะอนุกรรมการสรรหามีการเสนอชื่อผู้เข้ารับการสรรหาทั้งหมดสี่คนโดยกรรมการจึงมีมติคัดเลือกสองคนให้เข้ามาดำรงตำแหน่งค่ะ
ก็หลักๆก็คงเป็นเรื่องของรองเลขาคุรุสภาซึ่งก็ต้องหลังจากที่มีเลขาก็แล้วแล้วก็รีบเร่งให้มีรองอะนะคะซึ่งที่ประชุมก็มีมติศาสตราจารย์พลพีพลพีนะคะ ทุมมาพันธ์กับท่านอีกท่านนึงคือท่านสุดาสุขสุขอ่ำนะคะสองท่านก็เป็น ก็เราก็ได้มีการตั้งให้มี อนุท่านอนุท่านทีก็เป็นประธานอนุในการสรรหา แบบที่มีคนเปิดให้รับสมัครเข้ามา ในการสมัครเข้ามาแล้วก็ให้เราก็ตั้งคณะกรรมการเข้าไปในการที่จะดูคุณสมบัติไม่ว่าใครมีความพร้อมแล้วก็มีกระบวนการในเรื่องของการ สรรหาไม่ว่าจะเป็น มีคะแนนต่างๆไม่ว่าจะเป็นคะแนนองค์ความรู้ประสบการณ์แล้วก็วิสัยทัศน์นะคะแล้วกรรมการและคณะเนี่ยก็ได้เสนอในที่ประชุมมาสี่ท่านนะคะจากสี่ท่านเนี่ยกรรมการก็มีมติเลือกสองท่านเข้ามา เป็น รองเลขาธิการ
ทางด้านดรอมรวรรณวีรธรรมโมเลขาธิการคุรุสภาได้กล่าวว่าสำหรับผู้ช่วยศาสตราจารย์พลระพีเป็นอาจารย์จากมหาวิทยาลัยเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถเรื่องการทดสอบเพื่อขอใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูและระบบเทคโนโลยีสารสนเทศที่เป็นมาตรฐานสากลทำให้สามารถเชื่อมโยงข้อมูลร่วมกับองค์กรวิชาชีพครูในต่างประเทศได้ อีกทั้งผู้ช่วยศาสตราจารย์พลรพียังเป็นคนรุ่นใหม่ด้วย ขณะที่นางสุดาเป็นผู้ที่อยู่แวดวงของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นที่รู้จักของบุคลากรวิชาชีพครู และทำงานเกี่ยวกับครูโดยตรง จึงมั่นใจว่าจะเข้ามาช่วยงานคุรุสภา ขับเคลื่อนวิชาชีพครูให้มีมาตรฐานมากขึ้นได้อย่างแน่นอนค่ะ
ช่วยศาสตราจารย์พลรพีทุมาพันธ์เนี่ยก็จะเป็นอาจารย์ที่จะมีความรู้ความสามารถทางด้านเรื่องของการทดสอบ
โหวตมา อืม
แล้วก็เรื่องของระบบเทคโนโลยี แล้วก็เรื่องของมาตรฐานสากลที่สามารถที่จะเชื่อมโยงกับมามามาเราเรียกว่าองค์กรวิชาชีพครูในต่างประเทศได้ค่ะ แล้วก็เป็นคนรุ่นใหม่ที่เข้ามานะคะ
อืม
ค่ะส่วนอีกท่านหนึ่งก็จะเป็นท่านสุดาสุขอ่ำซึ่งท่านสุดาสุขอ่ำเนี่ยจะเป็นผู้ที่อยู่ในแวดวงของสพทนะคะ แล้วก็ท่านอาจารย์ก็จะรู้จัก แล้วก็มีเครือข่ายค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วก็สามารถที่จะมาช่วยงานคุรุสภาได้ค่ะ